ในแง่ของการเจริญสตินะ ถ้าหากว่าเรา มีความติดใจง่ายโดยเฉพาะในเรื่องของ รูปร่างหน้าตาของคนที่ น่าพอใจน่ารักน่าเอ็นดู มีความ เรียกว่าสามารถที่จะกระตุ้นกิเลสเราได้ละสามารถที่จะทำให้กิเลสเราฟุ้งเรากระพือเรามีความเตลิดไปนะเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน คืออย่าเพิ่งไปพยายามที่จะฝึกพยายามที่จะจี้นะให้ใจของเราเนี่ยไม่ไปติดไม่ไปยึดในขณะที่เห็น แต่รู้ให้ทันก่อนดีกว่าว่าหลังจากที่เห็นผ่านไปแล้วนะคือไม่เอาตอนขณะเห็นแต่เอาตอนขณะที่มันผ่านไปแล้วอะผ่านสายตาไปแล้ว มีอาการฟุ้งซ่านอย่างไร มีอาการเหม่อลอยมีอาการฝันหวานอย่างไรมีอาการที่เรา หวนกลับไปคิด ย้อนกลับไปนึกถึงรูปร่างหน้าตาหรือว่าอะไรที่มันเป็นรัศมีความน่ารักรัศมีความหล่อรัศมีความ เป็นซูเปอร์สตาร์อะไรต่างๆนะที่มันจะมาครอบงำจิตใจเราได้เนี่ยลองดูตอนนั้น ว่าใจเรามีอาการอย่างไร นะพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้นะ กามารมณ์เนี่ยคือกามคุณเนี่ยนะหมายถึงว่าการตรึกนึกถึง เพศตรงข้ามเนี่ยนะจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมีอาการเล็งเข้าไปพูดง่ายๆว่าถ้าไม่ตรึกนึก ถ้าไม่นึกถึงถ้าจิตไม่มีการดึงเอาภาพความทรงจำเก่าๆกลับมานะมันจะไม่มีทางที่เราจะเกิดความรู้สึกฝันหวานเกิดความรู้สึกเหมือนกับ พึงพอใจไปใน รูปรสกลิ่นเสียงได้นะพูดง่ายๆก็คือว่าเมื่อหายไปแล้วเมื่อผัสสะหายไปแล้วนะสิ่งที่เหลืออยู่ในใจเราสิ่งที่ตกค้างอยู่ในใจเราก็คือความรู้สึกติดใจซึ่งไปกระตุ้นให้เกิดอาการตรึกนึกอาการตรึกนึกหน้าตาเป็นยังไง อาการตรึกนึกคือนะลองนั่งดูนะแล้วมีความรู้สึกเหมือนหนักๆขึ้นมาในหัว มีอาการเหมือนกับมอเตอร์มันหมุนน่ะ มอเตอร์มันทำงานนะมีอาการควงมีอาการที่นะในหัวของเราเนี่ยไม่สงบมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความปั่นป่วน มีแต่ความรู้สึกเหมือนอึ้งอึ้งมีแต่ความรู้สึกเหมือนกับไม่เป็นอิสระเหมือนกับเราวนลูป วนเวียนอยู่กับที่ไม่ไปไหนนะจดจ่ออยู่กับเรื่องเรื่องเดียวคือความน่าติดใจ ของเพศตรงข้าม ลักษณะอาการตรึกนึกเมื่อเรารู้สึกถึงมันได้ เราก็จะเห็นว่า มันเป็นแค่สภาพอะไรอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ของจริงคือของจริงเนี่ยนะคำว่าของจริงหมายความว่าตาเราไปประจวบกับรูปแล้วเห็นว่านะเขายิ้มยังไงในตามีประกายส่องแววน่ารักอย่างไรนะมีรังสีดึงดูดอย่างไรมีรังสีความน่าชอบใจ ที่ทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวอย่างไรเนี่ยไอ้ตรงนี้มันไม่มีอยู่แล้วมันไม่ได้มีรูปเข้ามากระทบตามันไม่ได้มีเสียงของเขาเข้ามากระทบหูมันไม่ได้มีไอ้ลักษณะรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยที่มันสามารถสัมผัสได้อยู่เลยณเวลานั้น มีแต่อาการตรึกนึกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นพอเราจับได้ไล่ทันนะว่าสิ่งที่ทำให้เราติดใจมากที่สุดเนี่ย ไม่ใช่ตัว รูปทรง หน้าตาแต่เป็นอาการตรึกนึก เมื่อเห็นอาการตรึกนึกว่าสักแต่เป็นภาวะที่ไร้สาระเกิดขึ้นเพื่อที่จะทำให้เราหนักหัวเกิดขึ้นเพื่อที่จะทำให้ใจเราเนี่ยมันเหมือนมียางเหนียวเกิดขึ้นเพื่อจะทำให้เราเกิดความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวมีความกระสับกระส่ายพอเห็นอย่างนี้ชัดเจนหลายๆครั้งเข้าความรู้สึกติดใจมันจะน้อยลงเอง แล้วผลนะผลของการที่เราสามารถจะฝึกให้เห็นว่าสักแต่เป็นอาการตรึกนึกเข้าไป ใน กามคุณห้าในรูปรสกลิ่นเสียงนะ ก็คือเวลาที่เรา ตาเราประจวบกับรูปเข้าจริงๆหมายถึงว่าคนเดิมมาปรากฏตัวเนี่ยนะ อย่างน้อยที่สุดเราจะรู้เท่าทันว่านี่คือต้นเหตุมี รูปอยู่จริงๆกำลังกระทบตาเราอยู่จริงๆแล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาทางใจอยู่จริงๆอย่าไปปฏิเสธอย่าไปห้ามอย่าไปทำเป็นว่าโอ๊ยฉันไม่สนหรือว่าโอ๊ยฉันไม่รู้สึกหรอกโอ๊ยอันนี้แค่อสุภะอะไรต่างๆนะถ้าเรายังไม่ถึงอสุภะจริงๆเนี่ยแล้วไปแกล้งคิดว่านี่สักแต่เป็นอสุภะเนี่ยอาการนั้นจะเป็นอาการหลอกตัวเองของใจ เมื่อใจหลอกตัวเองบ่อยๆเข้านะในที่สุดมันเกิดความทุกข์สองชั้นนะทุกข์ที่คิดถึงด้วยตรึกนึกด้วยแล้วก็ทุกข์ที่ไม่สามารถ จะหลอกตัวเองสำเร็จเพราะยังไงยังไงมันก็ถวิลหาอยู่ดีนะแต่ถ้าเราไม่หลอกตัวเอง ไม่พยายามที่จะทำอะไรให้มันเป็นการฝืนกับความรู้สึก ทางใจแต่เห็น เราเห็นโทษตามจริงว่าการตรึกนึกเนี่ยมันสักแต่ทำให้หนักหัวทำให้หนักอกแล้วก็รู้ด้วยว่าไอ้ต้นตอคือรูปที่น่ารักหรือว่าเสียงที่น่าใคร่นะเวลาเข้าไปประจวบเข้าจริงๆแล้วมันเกิดอาการติดใจหน้าตาความติดใจเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันไปปรุงแต่งต่อเป็นอาการตรึกนึกซ้ำอีกซ้ำไปซ้ำมาวนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้ จนกระทั่งนะพอเราเห็น มีความชัดเจนแล้วเนี่ยว่าไอ้รูปกับเสียงนะที่กระทบตาเราจริงๆกระทบหูเราจริงๆเนี่ยมันเป็นต้นตอมันเป็นรากเหง้ามันเป็นเมล็ดพันธุ์ของอาการตรึกนึกถึงกามคุณห้า เราจะ มีพลอยนะมีความรู้สึกเห็นโทษของการที่นะเราตาของเราไปประจวบกับรูปนั้นแล้วเกิดความรู้สึกติดใจณเวลานั้นคือมันจะไม่ลบล้างเอาไอ้ความติดใจความยินดีในเพศตรงข้ามออกไปนะไม่ใช่ แต่ใจของเราจะถอนใจของเราจะค่อยๆถอยออกมาไม่ยึดแน่นเหนียวมากเกินไปอันนี้เป็นเรื่องของคนที่เจริญสติอยู่ในเมืองคือคุณอย่าไปหวังว่าจะเลิกติดใจเพศตรงข้ามได้มันเป็นไปไม่ได้ยกเว้นแต่ใจของเราเนี่ยมันจะหันหน้าเข้าหาวัดจริงๆจะเล็งเข้าหา ประตูวัดจริงๆนะตรงนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเรายังมีความรู้สึกยินดีอยู่ในโลก มันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะเห็นเพศตรงข้ามที่น่ารักน่าใคร่แล้วใจเราจะ มีความรู้สึกหมดอะไรหมดความยินดีหรือว่าไม่ รู้สึกอะไรเลยนะขอให้ยอมรับไปตามจริงว่ารู้สึกอย่างไรมีปฏิกิริยาอย่างไรนะแล้วเห็นโทษของการตรึกนึกก็แล้วกันนะอย่างน้อยที่สุดใจมันจะถอนออกมาถอยออกมาไม่ยึดมากเกินไปแล้วไม่ทำให้ทุกข์มากเกินไปในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หรือไม่ทำให้เกิดความรู้สึกขัดแย้งกับตัวเองว่าเราจะเอายังไงกันใน เราจะเอายังไงกันแน่เนี่ยเป็นกันมากเลยนะคนที่เจริญสติกันในเมืองเนี่ยนะ จะมีความรู้สึกเหมือนกับสองจิตสองใจไม่รู้จะเอาอย่างไรดีใจหนึ่งก็อยากเจริญสติไปคนเดียวเป็นโสดอีกใจหนึ่งก็ รู้สึกเหงารู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้มันเป็นจังหวะจังหวะไปนะก็ขอให้ดูด้วยว่าอาการเหงาอาการที่เรารู้สึกเหมือนไม่อยากอยู่คนเดียวอาการที่เราอยากมีใครสักคนอยู่เคียงข้างเนี่ยมันสลับหน้าเข้ามาแบบเบื่อเบื่ออยากอยากบางทีเราก็อยากอยู่คนเดียวตัวคนเดียวอย่างนี้แหละนะแล้วถ้า หาก พูดง่ายๆว่ามีใครมาจีบหรือว่ามีใครมาทำท่าสนอกสนใจจริงจังใจเราก็เกิดความรู้สึกเป็นทุกข์ขึ้นมาอีกโอ้เดี๋ยวจะต้องไปอยู่เป็นคู่หรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องไปมีทุกข์แบบคนที่มีครอบครัวหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกสับสนที่เกิดขึ้นกันเป็นปกติคุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณมีเพื่อนเยอะแยะเลยนะก็เอาอย่างนี้ละกันถ้าหากว่า เราจะเจริญสติ นะในขณะที่อยู่ในเมืองและยอมรับตามจริงว่าใจเรายังเหงาเหงาได้ใจเรายังอยากที่จะสนใจเพศตรงข้ามได้เนี่ยนะให้ยอมรับปฏิกิริยาทางใจไปตามจริงไปเรื่อยๆให้เกิดเห็นความเห็นโทษเกิดความเห็นทุกข์ถ้าหากว่าเส้นทางของเรามันจะถอยออกไปจากโลกจริงๆใจมันจะถอยออกมาร่นร่นร่นออกมานะ แล้วก็ไม่เดินเข้าไปต่อติดอีกจริงๆและตรงนั้นแหละที่มันจะตัดเชือกว่าเราสามารถจะไปอยู่ในวัดได้แต่ถ้าหากว่ามันไม่ได้ไปไปกลับกลับนะเดี๋ยวเบื่อเบื่ออยากอยาก ก็ให้ เห็นความไม่เที่ยงของใจไปก็แล้วกันเดี๋ยววันหนึ่งเบื่อเดี๋ยววันหนึ่งอยากนะอย่างน้อยที่สุดไอ้ความไม่เที่ยงก็จะได้ไม่ก่อความทุกข์ทางใจให้กับเราแล้วก็ไม่ก่อความสับสนนะว่าเราเจริญสติแล้วเป็นทุกข์หรือเป็นสุข